สวัสดีค่ะ พบกับรายการสองสาวเล่าเรื่องอี
อีอี
วันนี้กันนะคะ แนะนำอาหาร เมนูแรก
ตึง
สปาเกตตี้อะไรนะ ผัดพริกแห้งเพราะว่าเพราะว่าห่อกลับบ้านอยู่
กุ้งแล้วก็
กินแต่อันนี้ก็พอ แซลมอนซีอิ๊วเกาหลี
อิลิอิลิอิลิ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ playground ใช่ไหม คือคนอื่นน่ะเขาสวยมากเว้ย แต่งตัวมินิมอลมาก แต่ภาพมาที่ชุดเรา อะไรเอ่ย จังโก้ธีมจังโก้จ้า
ใครเป็นคนคิดธีม
คือที่ใส่ชุดนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรเลย เพราะว่าเราสองคนอ้วนแล้วก็ใส่ไม่ได้ ใส่อะไรไม่ได้นั่นแหละ ใส่ใส่ชุดไหนก็ไม่ได้ ใส่ใส่ชุดไหนก็ไม่ได้แล้วก็เลยต้องใส่แบบธีมสงกรานต์เด้อมาเที่ยวคาเฟ่มินิมอล
กูอยากถ่ายข้างนอกให้ดูมากเลย
เออ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายแบบว่าคนที่เขามาเที่ยวข้างนอกให้ให้ดูกันนะคะ ว่าเขาใส่ชุดอะไรมากัน ดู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 ผู้หญิง เอาวันนี้จะให้อ้วนกินโชว์นะคะ
เรากินไปแล้วเมื่อกี้ไง
อร่อยไหม เออ กินโชว์ กินโชว์แล้วหนึ่ง
หลังไมค์เนาะ
เราต้องมีกล้องไอ้นั่นไหมโซนี่ที่เขาถือแบบหนัก กล้องแบบโมจิโกะเฮ้ยอ้วนก็ได้ไงอ้วนเหมือนโมจิโกะนะเป็นพี่โมจิโกะ
ก็อยากได้ เขาทำยังไงวะแบบกินแล้วไม่อ้วนอ่ะ
เขาลดลงเยอะมากเลยนะ
ใช่ ไปเราจะมาห่อให้ดู
โมจิโกะคือผอมลงเยอะ เออ ต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการ
เขามีแฟนหรือเปล่าเขาก็เลยแบบ
พี่อมยิ้มไงพี่อมยิ้มที่แต่ก่อนอะเคยเคยดูนั้นไหม เพจอะไรนะ ที่แต่ก่อนนะชื่อหมวย
มันคือมานั่งนินทาเขาเหรอ
เออ นั่งนินทาบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์ นั่งนินทาแบบยูทูบเบอร์นะจ๊ะล่าสุด หมวยหมวยฉันจำฉัน้จำไม่ได้แล้วว่าชื่อเพจไหน
โอ เมื่อคืนนี้ก็นอนดูนางกินทั้งคืนเลยอะนอนไม่หลับตอนเช้าเออ
โมเหรอ นางกินเป็นตาแซ่บ
นางทำอะไรก็ดูอร่อยไปหมด
เธอกินแล้วเธอทำหน้าฟินๆเหมือนนางสิแบบอืมอย่างเงี้ยแล้วก็ไปใส่เอฟเฟกต์ชิมิ
จิมมี่มิโจ๊ะน่ะเหรอ
แล้วก็เอาแซลมอนวางลงไปนะคะวาง
ขอกระเทียมแต่ไม่ใส่พริก
ใส่กระเทียมด้วย
เป็น เราทำเอฟเฟกต์เอง
เออคนอื่นเขากินมันดูน่าอร่อยนะ
ไป
เรากินแล้วมันจะเป็นยังไง เอาเข้าปากเลย
เดี๋ยวสิ ข้ามโป่ง
หนึ่งสองสาม เดี๋ยว ต่อไปเป็นตาใจบ้างใส่ข้าวนิดเดียวพอ
ต้องบี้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 ไปเดี๋ยวมันจะเออเดี๋ยวมันจะแบบรั่วใส่มือ
กดๆอย่างนี้เหรอ อ๋อคือสาหร่ายอ่ะมันแผ่นบาง แล้วเราจะใส่แซลมอนลงไปนะคะ ราดหน้าด้วย ราดหน้า มันไม่ได้ตรงกลิ่นเอ้ต้นหอมว่ะแต่ว่า
แล้วสรุปเขาให้เราไปบ้าน
เออเขาให้เราไปบ้านเขาอยู่กันสองคน นี่นะคะ
ไป
เขาก็ใส่ซีฟู้ดลงไป ชึ้ง หนึ่งสองสาม อืม อืม
แต่จะให้พี่เตย
อืมรสชาติมันจะแบบเค็มๆกรุบ
เราคิดว่าเราอะไปเดินเล่นข้างบนนานมันก็เลยแห้ง
ๆมากมันไม่แห้งเลยแล้วแต่ว่า
เอาเหรอ
เค็มคือทุกอย่างที่ฟังไม่ออกมาทางเค็มหมดเลย
อืม จริงๆแล้วมันจะอาจจะอร่อยก็ได้
นะ
อันนี้เราตัดออกใช่ไหม เค็มเค็มเค็ม ไม่แต่ช่องเราไม่ค่อยมีใครดูเราก็คงจะโพสต์ไป
ใช่มันต้องมีสิมันต้องมีคนดูสิใช่ไหม ไปถ่ายแบบว่าลูกค้า ลูกค้าที่มาในร้านเนี้ยน่าดูกว่าอีก น่ารักปุ๊กปิ๊ก
ตัวเล็กน่ารัก ข้างบนมีมุมถ่ายรูปด้วยนะแต่ว่า ไม่น่าจะขึ้นไปถ่ายให้ดูแล้วอ่ะขี้เกียจ
ได้เหรอ ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยมีอย่างการขี้เกียจตอนแรกตอนแรกขึ้นไปรอบนึงแต่ว่าไม่ได้ถือกล้องขึ้นไปด้วย
ถือแต่ไม่ถ่าย
เหรอ เราต้องมีไมค์ไงแบบเนาะเป็นยูทูบเบอร์ ไมค์แยก
จริงๆแล้วไมค์กล้องมันก็ชัด
อืม
ก็ดีอยู่แล้วนะแต่มันอาจจะเก็บ
แต่มันไกล
เก็บเสียงรบกวนหน่อย โอ้ยเผ็ด
เห็นอันนี้หรอ
อืม ไม่เข้าใจเลยนี่มันเห็ดทัฟเฟิลหรือเปล่า
มะกอก
จะได้คอนเทนต์ MacBook Pro ไม่หายเลยอ่ะสิง
เออ เราก็เล่าเรื่อง MacBook ไปด้วยไปละ
เออเล่าเรื่องนี้พี่เตยเล่าเรื่อง
อ่าเล่าเรื่องเล่าเรื่อง MacBook ก่อนนะ
เล่าเรื่องคือ MacBook อ่ะ
อืม
มันอัปเดตแอปพลิเคชันไม่ได้แล้ว
ใช่
มันก็โหลดแอปไม่ได้
คือนางคือต้องต้องเล่าก่อนว่านางจะเอา MacBook อะ มาใช้ตัดต่อคลิปจ้านางก็แบบว่ามีคอนเทนต์เนี่ยเกิดว่ามีคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบมันโหลด iMovie อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
คือจริงๆแล้วที่อยากจะกลับไปใช้ MacBook อ่ะเพราะว่า คลิปกับรูปในเครื่องอ่ะมันเยอะอยู่แล้ว ก็เลยขี้เกียจหาคลิป
อืม
ก็เลยจะแบบว่า อยากตัดคลิปไหนก็ส่งเข้าไปใน Mac แล้วก็ตัดทีละทีละอันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยจะเอา MacBook มาใช้ คราวนี้เรื่องมันมีอยู่ว่า MacBook เครื่องเนี้ยสมัยก่อนอะเอาไว้เขียนโปรแกรม
สมัยเรียน ไอ ซี ที เหรอ
เออสมัยเรียนปอตรีอะ เอาไว้เขียนโปรแกรมสมัยเรียนปอโทก็เอาไว้ใช้พิมพ์งานเฉยๆแล้วก็ใช้สอง Windows คือใช้ iOS ครึ่งหนึ่ง Windows ครึ่งหนึ่ง คราวนี้ ก็ไม่ได้ใช้มาเรียนจบมานานแล้วเนาะก็ไม่ได้ใช้มา คราวนี้จะกลับไปใช้ ก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะ งั้นก็ ไหนๆก็ไม่ได้พิมพ์งานแล้วก็เลยกลับไปใช้ iOS อย่างเดียวดีกว่าเลยลง iOS เอง คราวนี้มัน install ไม่เสร็จเครื่องมันก็เลยค้าง เครื่องมันเลยค้างคือแบบอยากทดลองความสามารถตัวเองอะพี่เตยว่าจบ
อืม
ไอ ซี ที มากูจะลงเองได้ไหมอะไรเงี้ย
จะได้ไหมนะ
ไม่ได้
อืม
ก็เลยเอาไปหา iCare iCare เขาก็เลยลงวินลง iOS ใหม่มาให้เลย
อืม
เสียไปเก้าร้อยกว่าบาท
รอรอนานไหม
ก็วันหนึ่งอะ แล้วคราวนี้ คราวนี้พอจะมาใช้มันก็เลยอัปเดตแอปอะไรไม่ได้เว้ยแล้วก็โหลดแอปอะไรไม่ได้ก็เลยไปปรึกษาพี่เมย์พี่เมย์ก็เลยบอกว่าเอองั้นเอามาหาพี่ พอพี่เมย์พอไปเจอพี่เมย์พี่เมย์ว่าไงนะ
พี่เมย์ก็บอกว่าต้องเอาไปติดตั้ง เอส เอส ดี เพื่อที่แบบว่ามันจะได้อัปโหลด
เร็วขึ้น
iOS ได้แล้วก็
เออ
จะได้โหลดแอปพลิเคชันลงมาใส่ในเครื่องได้
อืมพี่แป๊บซี่ว่าไงนะ
พี่เป๊ปซี่บอกว่าขายเลยกูให้เท่าไหร่นะพันห้า กูแนะนำว่าเอาไปเปลี่ยนอันเนี้ยสองสามพันใช่ปะแต่ว่าถ้าขายพันห้ามึงขายไปเลย <laughs> คราวนี้เราก็เลยอ่ะจบ เราก็เลย พี่เมย์ก็ก็ว่าจะไปทำตามคำแนะนำของพี่เมย์ที่ว่าเอาไปอัปเดต เอส เอส ดี ใหม่เพื่อที่แบบว่าเหมือนอัปอัปเกรดเครื่องให้มันแบบว่านั่นนี่
เออไปเปลี่ยน
ก็เลยเอาลงมาที่ร้านชั้นสอง
คือตอนแรกพี่เมย์บอกว่าเอ้ยทำได้พี่ทำได้เอามาเลยเอาเครื่องมาหาพี่เลย
เออ
ปึ๊บพอพี่เมย์เห็นเครื่องจริงเท่านั้นแหละ
หงอย
พี่ว่าเอาไปร้านดีกว่า
<laughs> ไม่ทำให้ไม่พอนะยังป้ายยาให้ซื้อเครื่องใหม่อีกล่าสุด
เออ พอเอามาร้าน พอมาร้านเป็นไงต่อ
พอเอามาร้าน ช่างเขาก็เช็คให้นู่นนี่อาการเป็นยังไง
เออเขาเช็ค serial
อืมซีเรียลให้
เช็ค serial
ก็คือเครื่องอ่ะมันเก่าเกินที่จะอัปเดตอะไรได้แล้ว
เออ
คือมีทางเดียวคือต้องอัปเกรดเครื่องใหม่ไปเลยหรือไม่ก็ เอาแอปเอาโปรแกรมเอาแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันมา install ในเครื่อง
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีแล้วก็ เจ้าของร้านถามซื้อล่าสุด ถามซื้อแล้วตอนแรกพี่ซี่บอกว่าให้พันห้าใช่ไหมเจ้าของร้านเขาขอซื้อสามพันห้าเว้ยเออโคตรโบบะ
ซื้อมาเท่าไหร่อะเครื่องอะ
ห้าหมื่นซื้อซื้อมาเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นกว่าบาท
ขายได้สามพันห้า
แต่มันก็สิบปีที่แล้วไง
ถามว่าใช้คุ้มไหมก็คุ้มคุ้ม
คุ้มมาก ตอนเขียนโปรแกรมอะใช้หนักมากเลยอะใช้แบบเปิดไม่ปิดอะ แต่คราวนี้พี่เขาบอก
เก่งเขียนโปรแกรม
พี่เขาบอกว่าเหมือนเหมือน serial number เนี้ยมันเหมือนมีการแบบ ทำอะไรสักอย่างอะมาติดมารอบหนึ่ง
อืม
เออเหมือนมีประวัติอะ
น่าจะเป็นการที่เรา install ไม่เสร็จตอนนั้นแหละ
เออใช่ เขาก็เลยว่างี้คราวนี้เขาเลยบอกว่าเหตุผลที่ให้สามพันห้าเพราะว่าเขาต้องมาเปลี่ยนแบต
เผ็ด
เปลี่ยนแบตใหม่เปลี่ยนไอตัวทัชใหม่
ใช่ ชัชไหม
อืมแล้วเขาเลยบอกว่าเขาก็ต้องแบบมารับประกันอีกว่าแป้นพิมพ์อ่ะมันจะพังไหมอะไรอย่างเงี้ย
จะพังไหม
นั่นแหละเขาก็เลยให้สามพันห้าเขาเลยบอกว่าถ้าอยากได้ราคาสูงกว่านี้ก็ไปหลอกขายคนอื่นดีกว่า
แต่ถ้าเกิดเครื่องมันไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เขาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณแปดถึงเก้าพันนะ
เออ
ก็ได้อยู่นะว่าไม่ได้
ว่าไป
อืม
เสียดายที่แบบไม่ได้อัดคลิปไว้ไม่งั้นอาจจะโบ๊ะบะ กว่านี้ โคตรฮาเลยอะช็อตที่แบบหน้าหลา
ช็อตที่แบบว่าเจ้าของร้านบอกสามพันห้าค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่คิดก่อนนะ ว่าพี่จะให้เท่าไหร่เออ สักพักหนึ่งสามพันห้า กูคิดว่าน่าจะได้สักแบบเจ็ดแปดพันหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกูก็จะขายแล้ว
แต่สภาพคอมแล้ว ยืนมาก ที่เว็บได้บอกว่าให้เก็บไว้เป็นอนุสาวรีย์
เออมันควรไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ MacBook อะไรเงี้ย
นางบอกว่าให้เก็บไว้เผื่ออนาคตแบบมันเป็นรุ่นแบบ ที่เขาไม่ผลิตแล้วรุ่นที่ทุกคนตามหา
ตอนนี้มันไม่มีใครผลิตแล้วนั่นแหละ ไปมาอีกคำหนึ่งก่อนลาจาก มันดากิมา
ฉันเลอขอโทษนะ ขอโทษคุณผู้ดูด้วยนะคะที่ฉันเลอค่ะเมื่อกี้
วันนี้เราต้องลาไปแล้ว
วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ
ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย
ฮัลโหลวันนี้จะพามารีวิวคาเฟ่ค่ะ ที่นี่ไหนคะ
เพกาวอุดร
playground จอน ตุ้งตุ้งตุ้ง อะไรครับเนี่ย ภายในร้านก็จะมี prop ต่างๆนะคะ มีไฟลิซ่า
เอานะ
บันไดสวยกรุบอยู่ อาหารที่สั่งมาแล้ว กุ้งน้องซิมเกาหลี พาสต้า